สวัสดีค่ะอาร์มค่ะ
สวัสดีค่ะจีจี้ไทยเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะอาร์มก็จะมา cover เพลงของพี่จีจี้นะคะ ชื่อเพลงก็มีชื่อว่าสาธุ
ค่ะ ให้เขาตั๋วแหน่แม้
ค่ะ
ฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ไปอีหลาห้อง
ใจมันอ่อนแอแล้วหัวอายบ่แค่กันอีกต่อไป ปานถึกฟ้าผ่าลงกลางใจ เห็นอายไป กับคนอื่น ยืนเฮ็ดเซเว ปาดท้อคือกล้าเฮ็ด พากันขึ้นสวรรค์สั้นเจ แต่เฮาต้องเช็ดน้ำตา สาธุแม่ ให้เลิกกันแน่แม่ ให้เขาตัวแน่แม่ ให้เขาบ่จริงใจแน่แม่ สาธุแม่ ให้เขาทิมแน่แม่ อย่าได้พอฮักแท้ ให้เจ็บคือเฮาแน่แม่ สาธุ สาใดก็อย่าให้พอ ลาบแล้วน้อกับคนหลายใจความฮักแท้ที่เฮาให้ไป ซ้ำเอาไฟ ถิ่มลงน้ำ เฮ็ดลอดลมลอดตายสุดท้ายก็ป่วยการหวานปากบ่อล่อเป็นทางผ่านเอาก่อนทานบ่เฮ็ดหัวใจ สาธุแม่ ให้เลิกกันแน่แม่ ให้เขาตัวแน่แม่ ให้เขาบ่จริงใจแน่แม่ สาธุแม่ ให้เขาทิมแน่แม่ อย่าได้พอฮักแท้ ให้เจ็บคือเฮาแน่แม่ สาธุ สาใดก็อย่าให้พอ ลาบแล้วน้อกับคนหลายใจความฮักแท้ที่เฮาให้ไป ซ้ำเอาไฟ ถิ่มลงน้ำ เฮ็ดลอดลมลอ ดตาย สุดท้ายก็ป่วยกายหวานปากหมอล่อเป็นทางผ่าน เอาก้อนทานบ่เฮ็ดหัวใจ หวานปากหมอล่อเป็นทางผ่าน ดำคือทานแท่นอหัวใจ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องอามด้วยค่ะ